สวัสดีครับ วิเคราะห์เหรียญเหมือนเดิมนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็น btc นะครับ ตอนนี้ btc ก็ยังตามแผนอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นไปก็น่าจะไปจบที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แต่คาดว่าน่าจะย่อก่อนเนาะ ถ้ามันย่อนะครับ มาดูที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ว่ารับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่ก็ สองหมื่นแปดร้อย สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ Ethereum อันนี้ก็เบื้องต้นยังไม่สามารถยืนเหนือ ห้าหมื่นสี่พัน ได้นะครับ เพราะงั้นก็อาจจะย่อมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หรือเปล่า แต่กลับกันถ้ามันยืนเหนือ ห้าหมื่นสี่พัน ได้เมื่อไหร่เนาะ มาดู หกหมื่นสองพัน แต่ถ้าหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน มาดู สี่หมื่นแปดพัน ครับ อันนี้เมื่อวานทำท่าเบรกขึ้นมาเนาะ แต่ว่ายังยืนเหนือ หกสิบห้า ไม่ได้ ก็ทิ้งไส้เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นครับว่าวันนี้มันจะยืนเหนือ หกสิบห้า ได้หรือเปล่า ถ้าปิดแท่งยืนเหนือได้ก็มีโอกาสไปที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้เนาะ ก็อาจจะมาที่ หกสิบ หกสิบสอง ถ้าหลุด หกสิบ ก็ ห้าสิบหก นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ถึง ที พี เรียบร้อยเนาะ แปดสิบห้าจุดห้า นะครับ เบื้องต้นถ้ามันยืนเหนือ แปดสิบห้าจุดห้า ได้ มาดู หนึ่งร้อยแปด แต่ถ้ามันไม่ผ่าน แล้วมันย่อ มาดู เจ็ดสิบหก หลุด เจ็ดสิบหก ดู หกสิบสอง เอ ดี เอ อันนี้ขึ้นมายืนเหนือ สิบสองจุดสองสอง เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าแท่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะงั้นปิดอย่าหลุด สิบสองจุดสอง ละกัน ถ้าหลุดก็มีโอกาสไปที่ สิบจุดสามหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าวันนี้ปิดสวยๆขึ้นมาแท่งเขียวเต็มแท่ง มาดู สิบสามจุดศูนย์สอง ถ้าเบรกได้ก็ สิบห้าจุดสามสี่ กิลไฟ อันนี้แผนเดิมนะครับ ชนต้านลงมา pullback ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะมีแรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแรงขึ้นไปก็ดูที่ สามจุดแปดเก้า เป้าแรกนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปแค่นี้ไม่ผ่านไฮตรงนี้ ก็มาดูที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด Imx อันนี้ก็เมื่อวานมันชนต้านเนาะ ผ่านไม่ได้นะครับ แต่วันนี้มันขึ้นมายืนเหนือละ ก็เดี๋ยวดูตอนปิดแท่งครับ อีก สิบสาม ชั่วโมงกว่าเนี่ย ถ้ามันยืนเหนือได้ เหนือ ยี่สิบสองจุดสี่ห้า เนาะ ดูต่อ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ แต่ถ้ามันปิดแท่งแล้วหลุดมาข้างล่าง แนวรับแรก ยี่สิบจุดสองสาม นะครับ Grt อันนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือนะครับ แต่ว่ารอปิดแท่งเหมือนเดิมเนาะ เพราะไม่รู้ว่าตอนปิดแท่งเนี่ย มันจะไปอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เบื้องต้นถ้ามันยืนเหนือ สองจุดเก้าสี่ ได้ มาดู สามจุดสองสี่ แต่ถ้ามันปิดข้างล่างแบบนี้ สองจุดห้าแปด Alpha อันนี้ขึ้นมากิน ที พี เรียบร้อยนะครับ ก็เบื้องต้นติด อี เอ็ม เอ เส้นนี้อยู่ ถ้ายืนเหนือได้ประมาณ สี่จุดเจ็ดแปด น่าจะขึ้นไกลนะครับ ประมาณ ห้า บาทกว่า แต่กลับกันถ้าปิดแท่งอยู่ใต้ สี่จุดห้าห้า ก็มาดูเนี่ยครับ สี่จุดสองเจ็ด ถ้าย่อหลุด สี่จุดสองเจ็ด มาดู สามจุดแปดแปด ซิก อันนี้ก็เดี๋ยวรอแท่งนี้นะครับ ว่ามันจะยังเขียวหรือเปล่า ถ้าเขียวอยู่ก็ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด สองจุดหนึ่งเจ็ด แต่ถ้ามันปิดแดง แล้วแท่งต่อไปแดง มันก็คือไม่ผ่านไฮถูกไหม ก็อาจจะย่อกลับมาที่เดิม ดูที่ หนึ่งจุดเจ็ด ว่ารับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่ก็อาจจะไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่ หนึ่งจุดสี่เก้า ซิล อันนี้ขึ้นมายืนเหนือ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดเจ็ด แผนเดิมเนาะ เบื้องต้นถ้ายังไม่หลุดเป้านี้ มีโอกาสไป หนึ่ง บาทกว่านะครับ แต่ถ้าขึ้นไปย่อและหลุด มาดูนี่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เก้า Ctxc อันนี้แผนเดิมนะครับ ไซด์เวย์ อยู่ในกรอบนี้ นี่ครับ ถ้าเปิด time frame ย่อยจะเห็นเลย เห็นไหมครับ ไม่ไปไหน ความหมายคืออะไร กำลังรอเลือกทางเนาะ ถ้า ปิดหลุด เจ็ดจุดห้าหนึ่ง เลือกข้างล่าง หกจุดสามสี่ ถ้าปิดเบรก แปดจุดสามหนึ่ง ไป สี่จุดสี่ห้า นะครับ Luna ตัวนี้ค่อนข้างน่าจับตามองนะครับ เพราะว่า เหรียญอื่นเนี่ย วิ่งกัน เกือบจะหมดละ แต่ Luna ยังไม่วิ่ง แล้วก็อยู่ในกรอบเนี้ยนานมากละ ก็เดี๋ยวรอดูครับ มีโอกาสไปที่ เจ็ดสิบสอง ถ้าเบรก เจ็ดสิบสอง ก็น่าจะประมาณ แปดสิบห้า แต่กลับกันถ้ามันหลุด ห้าสิบสาม ก็มาดู สี่สิบสี่ นะครับ Xrp อันนี้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สิบสี่จุด ห้าหก นะครับ แต่ถ้ามันย่อก็มาดูนะครับ เป้าแรก สิบสามจุดสี่เจ็ด ถ้าหลุด สิบสามจุดสี่เจ็ด ก็ สิบสองจุดแปดแปด โซลาร่า อันนี้ก็ยังยืนเหนือ แปดร้อยแปด ไม่ได้เนาะ เบื้องต้นก็ยัง สวยอยู่ ถ้าถามผมนะ นี่ครับ เห็นไหม ก็ยังไม่หลุดโล โลอยู่นี่ ตราบใดที่ยังไม่หลุดตรงนี้ ประมาณ ตีไปเจ็ดร้อยแล้วกัน ก็ยังมีโอกาสไปต่อเนาะ ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต่กับการถ้ามันหลุด หกห้าสามจุดห้า มาดูหน่อยครับ ห้าหนึ่งสอง ดอท ดอท อันนี้ก็ ขึ้นมากิน สองหนึ่งห้า เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้รอดูว่ามันจะ ปิดแท่งยืนเหนือได้หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือได้ มาดู สองสามเจ็ด นะครับ แต่ถ้าปิดแท่งไม่ผ่าน แล้วย่อ มาดู สองร้อย โอ พี ตัวสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ ตรงนี้มัน all time high นะครับ ค่อนข้างอันตรายถ้าจะเล่น ถ้าจะเล่นก็ต้องรอย่อก่อน ผมตีไว้ หกเจ็ดจุดแปดแปด เนาะ แต่ว่ามันก็มาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้มันกำลัง rebound ถ้าจะเล่นส่วนตัวคิดว่าไปดู time frame ย่อยจะดีกว่า นี่ครับ มันย่อมาใช่ไหม ถ้ามัน break high ขึ้นไปตรงนี้ ก็น่าเล่น แต่กลับกันถ้ามันขึ้นมาแค่นี้ไม่ผ่าน high ก็มีโอกาสลงต่อ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไปตรงนี้ พอจะเห็นภาพไหมครับ อันนี้คือแผนส่วนตัวนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับ แผนใครแผนมันเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจเหรียญไหนก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ